จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเรามองในมุมทำงานเงินเดือนทั่วไปนะคะ อย่างฟ้าเองฟ้าก็ทำงานเงินเดือนทั่วไปตอนเริ่มแรกใช่ไหม ทำมาทำมาทำมา สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเงินเดือนก็ไม่ได้มากไปกว่าเดิมเยอะมากมายเท่าไหร่ สิ่งที่ขาดหายไปในการดำรงชีวิตเลยก็คือเวลา การเป็นโฟร์แมนมันแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลยค่ะทุกคน เช้าเนี่ยเจ็ดโมงครึ่งก็ต้องมาทำงาน เราต้องมาเคลียร์หน้างาน เดินดูหน้างานเพื่อที่จะแบ่งงานให้ผู้รับเหมาแต่เช้า ต้องมาคอย ต้องมาคอย support หน้างานน่ะ ก็คือจนเต็มเวลาทำงาน ก็คือตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงครึ่ง จนถึงหกโมง หลังหกโมงถ้าตอนเย็นเนี่ยชอบจะมีการเทปูนกัน ก็แทบจะทุกวัน คือต้องอยู่หน้าหน้างาน หลักๆเลยเฉลี่ยแล้วกลับบ้านก็คือ สองถึงสาม ทุ่ม มันก็เป็นอะไรที่กลับบ้านมาก็อาบน้ำ ทานข้าวก็ทานจากข้างนอก ไม่มีเวลาแม้แต่ทำกับข้าวกินเองแล้ว วันหยุดก็ไม่ได้หยุดเหมือนชาวบ้านชาวนะ ชาวเนืองเขาอะแบบหยุดแบบสามเดือนหยุดสิบวัน ซึ่งถ้าหยุดสิบวันไม่ได้กลับบ้านต่างจังหวัดก็ นอน อยู่บ้านที่ระยอง หรือไม่ก็บาง บางเซตก็ไม่ได้หยุดเลย อาจจะหยุดพักแบบแค่นอนพักผ่อนร่างกาย แค่วันหรือสองวันแล้วกลับไปทำงานใหม่อย่างเงี้ยฟ้าเลยรู้สึกว่าเฮ้ย สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาวัยรุ่นของเรา ถ้าเกิดว่าเราทำงานบริษัทต่างๆ เขาก็น่าจะมีสวัสดิการอย่างเช่น เวลาพักร้อนได้นะ หยุดนู่นหยุดนี่หยุดนั่นได้นะ อะไรเงี้ย แต่การเป็นโฟร์แมนมันเกี่ยวเนื่องกันค่ะทุกคน หมายความว่า หมายความว่าเวลาเราทำโฟร์แมนอะเรามีเซตผู้รับเหมาที่เรารับผิดชอบใช่ไหม มีลูกน้องที่เราจะต้องเคลียร์ มีคนงาน ดี ซี ที่เราจะต้อง แบ่งงานให้เขาทุกวันทุกวัน ถ้าวันไหนเราหยุดเราไม่ได้ไปหน้างาน เราก็จะต้องส่งต่องานให้โฟร์แมนคนอื่นดูต่อ ซึ่งมันไม่ มัน มันเป็นอะไรที่เกี่ยวเนื่องกันอยู่ตลอดเวลา เข้าใจใช่ไหม คือหน้าที่ที่เรารับมอบหมายอ่ะ มันพัวพันกับชีวิตประจำวันเราไปหมดอ่ะ แม้แต่เวลาเราไปกินกาแฟเนี่ย สมองเรามันก็จะต้องแล่นอยู่กับเรื่องงาน โทรศัพท์นี่แทบจะไหม้เลยนะ เออ มันก็จะต้องอยู่ตรงนั้นอะคือถ้าเกิดเราไม่ถอยหลังออกมาใช่ปะ ชีวิตเราแม่งก็ต้องวนเวียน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 อยู่อย่างนั้น ไม่ได้มีเวลาให้กับตัวเอง ไม่ได้มีเวลาให้กับ ให้กับครอบครัว ไม่ได้มีเวลาให้เราได้คิดเรื่องอื่นเลยอะเข้าใจไหม ขนาดดูซีรีส์อะ อี พี หนึ่งอะเรายังแทบดูไม่จบเลยอะนอกจากถังซานที่ เราดูจบแล้วติดตามทุกอาทิตย์ได้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ต้องมานั่งรออะเข้าใจป่ะ ถังซาน อย่าง อย่างอ่ะยกตัวอย่างเช่น ทำไม ทำไมฟ้าถึงบอกว่า อ้าว ดูซีรีส์อย่างอื่นไม่ได้ ขายถังซานซะงั้น ทำไมดูถังซานได้ เพราะว่าถังซานมาอาทิตย์ละตอนเอง ว่างๆแล้วก็เออเปิดดูถังซานตอนนึง มาละ อย่างนี้ไง มันก็เลยไม่ได้แบบซีเรียสกับการรออะไรสักอย่างนึงกับการใช้ชีวิตในชีวิตอย่างนั้นน่ะ อืม เวลา เราออกไปกินข้าวข้างนอกกับ ทีมหรือบุคคลที่เป็นวง วง วงคือเครือทำงาน มันก็อยู่แค่นั้นค่ะทุกคน Owner Consult เพื่อนร่วมงาน Owner Consult เพื่อนร่วมงาน เห็นไหมคะ แทบไม่มีครอบครัวเลยนะ ครอบครัวอยู่ทางนี้คือแทบจะไม่มีครอบครัวที่เอาครอบเอาครอบครัวไปกินข้าวข้างนอกนะมีไม่มีเวลาตรงนั้นเลย อืม ถามว่าเอ้าแล้วทำไมไม่ปลีกตัวออกมา ก็ถึงบอกไงว่า งานมันเกี่ยวพันกับชีวิตการการดำรงชีวิตของเราทั้งหมดเลย ถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวกับสายก่อสร้าง เป็นเอ่อเป็นผู้รับเหมา ก็ก็ก็ดี เป็นโฟร์แมนก็ดี เป็นวิศวะก็ดี เป็น project เป็น consult owner อยู่ในทีมไหนก็ช่างที่ที่ทำงานเกี่ยวกับสายการก่อสร้างเนี่ย แล้วมีหมู่แบบมีเพื่อน สังเกตนะคะ มีเพื่อนในทีมแวดวงเดียวกันเนี่ยจะพากันไปกินเหล้ากินเบียร์กินข้าว บ่อยมาก แต่น้อยมากที่จะมา มีเวลาไปกินข้าวครอบครัว ฟ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร มันก็มีข้อดีนะคะ การที่เราได้หลุดออกมาเป็นโซนของตัวเองอะ่ะ มันก็เหมือนเปิดตอนเนี้ยเปิดรับละเอาก็ออกจากงานแล้วไง owner ก็ไม่ต้องชวนกินข้าว consult ก็ไม่ต้องชวนกินข้าว เพื่อนร่วมงานแล้วเราออกมาแล้วไง เข้าใจไหม แล้วทีนี้เราจะไปยังไงคะ เรามีเวลาให้ครอบครัวมากขึ้น เวลาให้ตัวเองมากขึ้น ถึง ฟังนะคะทุกคน อย่าคิดว่าเงินเดือน มันจะเป็นจุดจบของของการทำงานเรา ถ้าถ้าทำงานเงินเดือนไปเรื่อยๆๆๆมันก็จะวนอยู่แค่นั้น เงินเดือนออกมาจ่ายค่าบ้านค่ารถค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทาง เหลือเก็บเท่านี้พันสองพันสามพันก็ช่างแล้วแต่เดือนหนึ่งค่ากิน เงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เราคิดได้ขึ้นมาแล้วเราออกมาถอยหลัง แล้วเริ่มมองหาอาชีพที่เริ่มขั้นแรกก็คือมองก่อนว่าอ้าวแล้วเราจะทำอะไรให้ได้เงินเทียบเท่าเงินเดือนเราก่อน ถ้าเราออกมาแล้ว นี่คือหัวข้อหนึ่งที่ฟ้าคิด โอ้โห เงินเดือน เงินเดือนเราแค่นี้เองอะ ฟ้าคิดว่าถ้าเกิดเราขายของอะอะไรก็ช่างอะทำงานเล็กน้อยๆอะวันหนึ่งเราวันหนึ่งเราก็ได้รายได้เฉลี่ยรายเดือนเราอยู่แล้ว ก็เดินออกมาเลยจบ อย่าคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้ อย่าคิดว่าเรา อย่าคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้ อย่าคิดว่า โอ้ย เราจะไปหาเงินส่วนไหนมาทดแทนเงินเดือนวะ อย่างเงี้ย ห้ามคิดแบบนี้เด็ดขาดนะคะ ฟ้าเคยคิดอะไรอย่างนี้แล้วไม่กล้าที่จะเดินออกมา มันก็จะวนอยู่อย่างนั้นดัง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 ไม่มีชีวิตของตัวเองสักที จะมีมีครอบครัวแล้วมีลูกก็ไม่ได้ ถ้าคุณถ้ามีลูกแล้วยังไงไม่กล้าสักที นะคะ เอาไว้ติดตามคลิปต่อไปนะคะ